สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Age of Khagan กันอีกครั้งนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันไกด์อาชีพกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าอาชีพที่เราจะคุยกันเนี่ยจะเป็นอาชีพ Sorceress นะครับก็นักเวทของเกมนี้นี่แหละครับที่ได้รับทำการ balance มาจากตัว dev นะครับ ให้ skill เนี่ยค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะว่าจะมีแนวทางการเล่นยังไงทั้ง status นะครับผมแล้วก็ skill จะอัพไปในทางไหนดีนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าอาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพ Sorceress นะครับผมหรือว่านักเวทของเกมนี้นะฮะถ้าสังเกตดูแล้วเนี่ยเวทแรงมากนะครับผม นะครับเวทค่อนข้างแรงแบบแรงแบบแรงจัดๆเลยนะครับน่าจะแรงกว่า Necromancer นะแต่ว่า Necromancer เขาจะมีตัวแบบ รวยลูกสมุนนะครับมาช่วยแต่นี่คือแบบเวทแรงจัดๆนะครับเห็นไหม สามารถเก็บเลเวลได้อย่างแบบ one hit kill ได้สบายมากนะครับตอนนี้นะได้รับทำการ buff มาใหม่นะครับล่าสุด Sorceress ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูตั้งแต่ตัวของ status กันเลยดีกว่านะครับผม ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ status ของผมเนี่ยผมจะเน้นเป็นอัพ Wisdom นำเลยนะครับผม เพราะว่าตัว Wisdom เนี่ยจะส่งผลโดยตรงต่อความแรงของ skill ของเรานะครับตรงนี้ผมจะอัพ ไปแล้วอยู่ที่400 กว่านะครับผมแล้วก็ ผมจะห้อย Dex ไว้ประมาณหนึ่งเลยนะแต่ว่า Dex เนี่ยผมคิดว่าอัพได้นะครับผมแต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะต้องเกิน100นะครับส่วนตัวนะ แต่ลองดูก่อนแล้วกันนะครับผมว่าณปัจจุบันเพื่อนๆโจมตี monster นะครับ miss เยอะแค่ไหนถ้าเกิดว่า miss แบบ10 hit miss ไปสัก hit 2 hit ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิดว่าตีไป10 hit miss ไป5นะครับ ดังนั้นอ่ะผมว่าอัพ Dex เพิ่มจะดีกว่านะครับผม stat ตรงนี้ก็มีผลกับการเก็บเลเวลของเราด้วยนะครับคิดว่าไม่น่าจะต้องเกิน100นะครับที่เหลือมาลง Wisdom นะครับถ้าเป็นสาย PVE นะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นสาย PVP หรือว่าชอบแบบสงครามชอบ PVP กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าการอัพ Wis ในช่วงแรกนะครับให้ตัวเองเลือดเยอะก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับผมเพราะอย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปว่าการอัพ Wis ในเกมนี้นะครับผมมันจะมีโบนัสเยอะนะครับถ้าเกิดเราอัพในช่วงแรกนะฮะเยอะมากๆนะครับดีกว่าเราไปอัพตอนเลือดสูงๆนะครับการอัพ Wis ก็ดีเหมือนกันอันนี้แล้วแต่การ balance ตัวละครเพื่อนๆเลยผมเล่นเป็น pure PVE นะครับคือทำไงก็ได้ให้ตี skill เดียวมอนตายนะครับ <laughs> ครับ Wis ค่า Wis เนี่ยผมไม่ได้อัพเลยนะฮะเพราะคิดว่ามอนมันจะตายก่อนถึงตัวผมนะถ้าเกิดโดนตีก็โดนตีนิดหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้อัพนะครับส่วนตัวนะจะเล่นประมาณนี้นะครับ stat ทีนี้เราจะมาดูตัวที่ skill กันบ้างดีกว่านะครับผม skill นะครับในส่วนของ skill เนี่ยในช่วงแรก ให้อัพตัว Ice Bolt ตรงนี้เลยนะครับ สกิลนี้จะเป็นสกิล damage หลักของเราในช่วงแรกเลยนะฮะก็ต้องบอกตรงๆว่าสกิลนี้ไม่ได้แรงมากนะครับ เราจำเป็นต้องอัพสกิลนี้เลเวล10 เต็ม แล้วก็ใช้สกิลนี้เก็บเลเวลไปจนเลเวลประมาณ 30 นะครับ พอเลเวล30 แล้วเนี่ยเราจะอัพสกิล Dragon Dance ตรงนี้ได้นะครับนั่นแหละมันคือของจริงของอาชีพ Wizard นะครับ ใครที่ยังเล่นไม่ถึง Dragon Dance เนี่ยแนะนำให้เล่นถึงเลเวล30 ก่อน หลังจากนี้จะเป็นของจริงของ Wizard ครับผมช่วงแรกอย่างที่บอกครับผมอัพ Ice Bolt เต็มเลยนะครับผมถัดมาสกิลที่แนะนำถัดไปจะเป็นสกิล Concentration นะครับ สกิลนี้จะทำให้เราเนี่ยบวกตัว Magic Damage ของเราเยอะขึ้นไปอีกนะครับ ตอนเลเวล20 นะอัพได้นะครับ สกิลนี้อัพเต็มเหมือนกัน สกิล Earth Strike ตรงนี้ผมไม่ได้อัพนะครับ เพราะว่าคิดว่าไม่ได้ใช้แน่ๆนะครับ ใช้แค่สกิล Ice Bolt ก็เพียงพอสำหรับการอัพเลเวลในช่วงแรกนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ใช้แล้ว Ice Bolt ก็ไม่ได้ใช้นะครับ พอเพื่อนๆเก็บเลเวลถึง 30 เมื่อไหร่นะครับ เพื่อนๆอัพสกิล Dragon Dance ได้ ตรงนี้คือสกิลหากินของตัวคลาส Sorceress นะครับ อาชีพนักเวทเนี่ยสกิลนี้โคตรจำเป็นนะครับผมบอกเลยนะฮะจำเป็นแต่ต้องใช้เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ามันแรงมากๆ อัพแค่เลเวลเดียวก็แรงแล้วนะครับ ตอนนี้คือผมอัพไป 10 แล้วนะครับ ตรงนี้อัพเต็มเหมือนกันนะครับสำหรับสกิล Dragon Dance ถัดมานะครับผมMeteor ผมยังไม่ได้อัพนะครับตอนนี้เพราะว่าไม่ได้ใช้ในการเก็บเลเวลนะครับไม่ได้อัพใช้สกิลเดียวในการเก็บเลเวลคือ Dragon Dance เลยนะครับถัดมาสกิลที่จำเป็นต้องอัพอีก1สกิลก็คือสกิล Wisdom ครับสกิล Wisdom เนี่ยไม่ใช่สกิลโจมตีแต่อย่างใดนะ แต่สกิล Wisdom เนี่ยจะเป็นสกิล buff ของเรานะครับ สกิลนี้ที่เลเวล10เนี่ยจะมีเพิ่มค่า Wisdom ให้เรา 65% นะฮะระยะเวลา 300 วินาทีซึ่งนานมากๆนะครับเป็นสกิล buff อีกหนึ่งสกิลของเรานะครับผมสกิลนี้ก็อัพเต็มเช่นเดียวกันนะครับสกิล buff ของเราก็จะมีสองสกิลนะครับผมก็จะมีสกิล Concentration นะที่เป็นสกิล buff แล้วก็สกิล Wisdom นะครับผม ถัดมานะครับผมถัดมาเนี่ยจะเป็นตัวนี่นะครับผมจะเป็นตัว Teleport นะ Teleport เนี่ยอัพเต็มเลยก็ได้นะครับผมคิดว่าจะได้ใช้แน่ๆตอน PVP หรือว่า Guild War พวกนี้นะครับแต่ตอนเก็บเวลเนี่ยไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ตอนเก็บเวลเนี่ยสกิลที่ผมเซตเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมสกิลหลักๆจะเป็น Dragon Dance เป็นหลักนะ แล้วก็มีสกิล buff 2สกิล นี่เซตสกิลเวลประมาณนี้เลย แล้วก็เวลาเก็บเวลก็จะอยู่ประมาณนี้นะ จะทำ one hit kill ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับอาชีพนี้นะฮะลองดูได้นะเห็นไหมไล่ไปที่ใครตัวแตกตัวแตกหมดเลยครับผมไม่ว่าใครอ่ะ คือแบบตัวนี้นักเวทคนนี้เอาหมดนะครับเห็นไหมยังสูด สกิลค่อนข้างจะไม่มีมิดแล้วนะครับเพราะผมอัพเนี่ยอัพ DEX ไปพอประมาณแล้ว70 แล้ว แต่คิดว่าน่าจะยังไม่พอ 70 เนี่ยอาจจะต้องอัพเพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน100นะครับที่เหลือผมจะลง Wisdom หมดเลยนะ เพราะคิดว่าเลือดไม่จำเป็นเพราะว่าลองคุณดูดิสกิลทีเดียวตายยกเว้นมอนมันเกิดข้างๆเราจริงๆเนี่ยมันถึงจะไม่ตายนะครับ คือมันแรงจริงๆนะครับสำหรับอาชีพนักเวทตอนนี้นะฮะ ของสวมใส่ตอนนี้ผมใช้เป็นไม้เท้านะครับผมไม้เท้าอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์1นะแต่ว่ามันเป็นบวก7นะครับผม แต่จริงๆอ่ะถ้ามีแค่แบบว่าบวก0หรือบวก4บวก5ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องบวกขนาดนี้นะครับ วิธีการเซตก็จะประมาณนี้นะครับผม ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุปแล้วคือในช่วงแรกเนี่ยเราจะใช้ตัว iBolt จนถึงเลเวล30นะครับพอ30เมื่อไหร่เนี่ยเราเปลี่ยน skill นะครับผมมาใช้เป็น skill Dragon Dance นี่เลยนะครับผม จะทำให้เราเนี่ยเลเวล ไวแบบก้าวกระโดดเลยนะครับแล้วก็ monster เนี่ยต้องแนะนำว่าในช่วงแรกเนี่ยผมคิดว่าในช่วงแรกเพื่อนๆน่าจะไม่ไหวนะครับในตอนที่เราใช้ skill Ice Bolt อยู่เนี่ยไม่สามารถฟาร์ม monster แบบข้ามเลเวลได้นะครับในช่วงแรกเราอาจจะฟาร์มเลเวล monster เลเวลน้อยไปก่อนอย่างเช่นเราเลเวล20 กว่าอย่างเงี้ยเราอาจต้องฟาร์มตัว10 กว่าไปก่อนเพราะ skill ไม่แรงครับ เราต้องทำใจก่อนนะหลังจากนั้นพอเลเวล30 เมื่อไหร่นะครับอัพ skill นี้ได้เนี่ยคุณสามารถกระโดดไปฟาร์มแบบ monster ที่ห่างกับเราแบบ 10-20 เลเวลได้เลยนะเพราะ skill นี้มันแรงจริงๆนะครับอันนี้ผมลองมาแล้วนะลองดูนะครับผม ส่วนตัวผมมองว่าอาชีพนี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายมากๆนะครับผมเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆนะ นะฮะ สำหรับมือใหม่นะครับผมที่ไม่รู้จะเล่นอาชีพอะไรดีเนี่ยอาชีพนักเวทนะครับของเกมนี้ผมบอกเลยว่าโคตรว้าวซ่าครับผม ไม่เป็นรองอาชีพอื่นเลยนะฮะ <laughs> คือเก่งจริงๆนะครับเล่นง่ายนะครับทำของง่ายอัพ stat ก็ง่ายทุกอย่างง่ายไปหมดเลยนะครับผมเหลือแค่ดูดเลือดนะครับที่ไม่มีอาจจะต้องซื้อแบบ item cash ช่วยหน่อยนะครับ แต่ว่าซึ่งตอนนี้คือแบบโอ้ skill มันแรงแบบแรงอลังการงานสร้างจริงๆนะครับตอนนี้นะใครที่สนใจเล่นเกม MMO นะครับผมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างเกม Age of Khagan เนี่ยสามารถโหลดที่ใต้ลิงก์ description เลยนะครับผม ก็น่าเล่นมากๆนะครับเกมนี้เนี่ยสามารถปล่อยบอทได้อย่างอิสระ quest ก็ไม่มีให้ทำนะครับผม นะฮะไปโหลดได้ที่ใต้ลิงก์ description เลยนะครับยังไงคลิปนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับผมใครที่มีคำถามหรือมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณที่มารับชมกันนะครับสวัสดีครับ